สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่หลังบ้านครับ <laughs> เพื่อนๆลองทายดูสิครับว่าผมกำลังทำอะไร ขุดหลุมนะครับเพื่อนๆมีแนวคิดที่จะทำหลุมพอเพียงนะครับ ก็ขุดให้ได้ใกล้เคียงเม็ดคูณเม็ดนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ขั้นตอนการฝังกิ่งไม้ลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ พวกกิ่งไม้ใบไม้นะครับ ขุดเพื่อ ทำการหมักนะครับ ทิ้งไว้นะครับสัก 2-3 เดือนนะเพื่อให้เป็นปุ๋ย ในตรงนี้ คิดว่าจะปลูกไม้ผลนะครับ ก็เลือกระยะมาร์กตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ ขุดหลุมลงกิ่งไม้เสร็จก็คงจะลง พวกหญ้านะครับ แล้วก็ถมดินช่วยนะครับ รดน้ำจุลินทรีย์นะครับ จะช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในปีที่2นะครับ เพราะเราฝังอาหารไว้ให้เขานะครับ ถ้าไม่ทำเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ส้มโอ ต้นนี้ปลูกไว้ปีกว่าแล้วนะครับ ใกล้เคียง2ปี โตได้แค่นี้เอง ที่เลวร้ายนะครับ ต้นนี้ปลูกก่อนด้วยนะครับ <laughs> จะ2ปีแล้ว2ต้นนี้ไม่โตเลยครับ นี่ก็เป็นการ มันทำให้เรา มันก็เป็นที่กิ่งพันธุ์ด้วยนะครับ การโตไม่โตผมก็งงอยู่ นะครับ ซื้อแบบเสียบยอดมา ปลูกก่อนแต่ไม่โตนะครับ ต้นนั้นปลูกทีหลังแต่โตกว่านะครับ ก็เป็นการ เตรียมอาหารให้เขาในอนาคตนะครับเพื่อนๆนะครับก็ มีแนวคิดในการทำหลุมพอเพียงนะครับ ฝังธาตุอาหารไว้ให้เขานะครับ เสร็จนี้ก็จะเป็นการหมักนะครับ คงใช้เวลา 2-3 เดือนนะครับ ถ้าเพื่อนๆรีบนะครับ ก็ต้องหา ปุ๋ยหมักมาใส่มาลองก้นหลุมแทนกิ่งไม้นะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้รีบนะครับ ก็ใช้กิ่งไม้ที่เรานะครับ มีอยู่ในแปลงนะครับ หรือป่าออกเราก็ไม่ได้เผาทิ้งให้เปล่าประโยชน์แล้วก็เก็บมาใช้ฝังลงพื้นดินนะครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยกับ ต้นไม้ที่จะโต ต่อไปนะครับ เอาบรรยากาศสวนมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็คงจะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เตรียม ยางรถมานะฮะ เพราะว่าตรงนี้ ก็คงจะพูนขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้วก็ใช้ยางรถนะครับ ไว้ด้านบน เวลาเรารดน้ำมันก็จะไม่ไหลบ่าออกนะครับ ก็เป็นแนวคิดที่จะทำการทดลองนะครับ ว่าจะตอบโจทย์ไหมนะครับ เพราะตรงนี้เวลาหน้าฝนมันมีน้ำแฉะน้ำขังนะครับ อาจจะทำให้ต้นไม้เรารากเน่านะครับ ก็เลยต้อง มีแนวคิดในการพูนต้น หลุมปลูกให้สูงขึ้นมา เหนือพื้นดินปกตินิดนึงนะครับ เพื่อ ไม่ให้ ป้องกันไม่ให้รากเน่านะครับ ในหน้าฝนนะครับ หน้าแล้งก็จะไม่มีปัญหานะครับ ดูบรรยากาศสวนผมครับ ลมวอยๆครับวันนี้นะครับ น่าจะเป็นลมหนาวมาแล้วครับ วันแรกเลยนะครับ ลมทั้งวันเลย สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม จากเพจบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้ครับ สวัสดีครับ